ถัดมาเป็นตัวประคบบ้าง
ค่ะ ตัวประคบนี่เลย
อันนี้ประคบเวลาก่อนที่เราจะปั๊มนมนะคะ แนะนำคือถ้าเราประคบมันจะช่วยเปิดท่อน้ำนมอะค่ะ แล้วมันก็จะลดการอุดตันได้ดีขึ้น อันนี้เป็นของ
ค่ะ ตัวนี้สามาร
Mystery of Mom ใช่ค่ะ
<laughs> ถประคบได้ทั้งร้อนแล้วก็ประคบเย็นได้นะคะ
ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าตัวที่มันประคบร้อนแล้วเย็นได้ด้วยอะเวลาเย็นมันจะไม่เย็นมากเย็นจัดเหมือนกับตัว
ค่ะ
Cash Cool ของเรานะ
ค่ะ
ถ้าคุณแม่มองหาตัวที่เย็นจัดแบบว่าเอาใส่ในกระเป๋าเก็บน้ำนมอ่ะ แนะนำเป็น Cash Cool ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันอันนี้
ค่ะ
ซึ่งเราขายดีมาก
คู่ละ50 บาท
คู่ละ 50 บาท
ค่ะ
ใช้ดีมากนะคะ ก็อันเนี้ยจะเก็บเย็นได้มากกว่าอันนี้ เพราะว่ามันเย็นอย่างเดียว แต่ถ้าอันนี้ประคบร้อนแล้วก็เย็น
แล้วก็เย็น
แต่เย็นก็จะแบบเย็นนิดหน่อยอะไรเขาก็จะใช้วิธีเข้าไมโครเวฟนะคะ อุ่นเป็นเวลา 45 วินาทีนะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบร้อนเย็นมากน้อยขนาดไหน ก็ตอนนี้ถ้าใครดูอยู่ในคลิปนะคะ พี่ลองทำที่บ้านว่ามันร้อนจริงหรือเปล่า มันร้อนจริง แล้วผ้าที่หุ้มของเขาอะค่ะ จะสังเกตว่ามันจะเป็นผ้านุ่มๆอะ
ผ้าตัวนี้ก็สามารถนำไปถอดซักได้นะคะ เมื่อเราเอาออกมาจากไมโครเวฟแล้วก็ประคบได้เลย
ค่ะ
แต่ในกรณีที่ถ้าหากว่าจะเป็นไปแช่เย็นก็คือแช่ช่องฟรีซค่ะประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็นำออกมาใช้ได้
ค่ะ
ตัวนี้มีโปรโมชั่นถึงวันที่ 31 มกรานะคะ ก็จาก 550 บาท ลดเหลือ 495 บาทค่ะ
เหลือ 495 บาทค่ะ ใช้ดีและข้างในเป็นวัสดุธรรมชาติด้วยค่ะ ไม่มีสารเคมีนะคะ
ค่ะ